สิงหาคมของดีประเทศไทย พบกับเรื่องราวการประดับ ตกแต่งตู้ปลาให้มีความสวยงาม ถูกต้องตามระบบนิเวศ และมีความเสมือนจริงมากที่สุด ในสารคดี ศิลปินนักจัดตู้ปลา ผู้เนรมิตท้องน้ำธรรมชาติ ติดตามเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับเทวสตรี เทพแห่งการให้กำเนิด ที่มีผลต่อวิถีชีวิตยุคโบราณในเกือบทุกด้าน ในสารคดี เทวสตรีศรัทธา ความเชื่อจากอดีตกาล สัมผัสความงามของผลงานสุดสร้างสรรค์ ภายในวูดแลนด์มิวเซียม ที่รวบรวมงานแกะสลักไม้ขนาดใหญ่มากมาย ในสารคดี วูดแลนด์ แดนแห่งไม้ พาคุณผู้ชมเยือนวัดเก่าแก่ อายุหลายร้อยปี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งการวางผังของวัดนี้ แสดงให้เห็นว่าเจดีย์เป็นสิ่งก่อสร้างหลักของที่นี่ ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดคู่บ้านคู่เมืองนี้ ในสารคดี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สุพรรณบุรี เยือนถิ่นล้านนา เที่ยวอุทยานแพะเมืองผี เสาดินรูปร่างแปลกตา แต่มีความงดงามตามธรรมชาติ และเมืองแพร่ยังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง ให้คุณได้ท่องเที่ยว พบกันในสารคดี ตลอดเมืองแพร่ เปิดมุมมองใหม่มองไทยให้แตกต่าง ตลอดเดือนสิงหาคม ทางช่องของดีประเทศไทย Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร 020263399